สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่าหนู ก็มันชื่อว่าหนู ใช่ และหน้าปกมันก็เป็นหนูด้วย คือแมปนี้ก็คล้ายๆ กับแมปอะไรวะ แมปไก่ โอ้ย เหี้ย แม่งค้างนิดเดียวแม่งตายเลย เฮ้ย มึงลากกลับมาไว้ในจานอีกแล้วเลย เอ้ย เหี้ย แม่งวาร์ปมาแต่ไกลเลยนะ
Nope.
ว้า ไอ้เหี้ย ขอโทษด้วยนะครับที่มีคำหยาบใน เหี้ย แม่งค้างนิดเดียวตายเลย เหี้ย แม่งหนูวาร์ป คืออะไรวะ ค้างไม่ได้ครับ แบบนี้ค้างไม่ได้ ถ้าค้างมีสิทธิ์ตายสูงมาก ฮะ ไปทุกคน ไปเล่นแมปใหม่ ไปเล่นแมปใหม่กัน หนีจากแมปหนูมา มาเล่นแมปทำลายคุณยายกันเถอะ แม่งหนูวิ่งไวเกิน คุณยายน่าจะวิ่งโคตรช้าเลย คุณยายน่าจะวิ่งช้าเกินไปจนสะดุดล้มบันได มาเล่น คือมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แค่ผมไม่มาเล่นไม่กี่วันนี้ แต่ก็ยังเป็นแบบเรียบคุณยายเหมือนเดิม แต่แม่งค้างหนักกว่าเดิมอีก ว้าย กูตกแล้ว มาทุกคนล้างแค้นยายกัน โอ้โห โดนเฉย ดอลลี่ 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 นี่มันคืออะไรทุกคนบอกผมได้ไหม เออ ไป ทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณยายเลือดลด ไม่ เออ โอ้ ไกล ไกลมากทุกคน คุณยายโยนมาไกลมากเลย C4 เกมนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ระวังอย่าทำตามเด็ดขาด ไม่งั้นคุณยายคุณจะตายแม้แต่นัดเดียว เข้าใจหรือไม่ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปฟัง ไปฟังพี่แป้งตอน 2019 ดิ เกมนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แม่งโคตรแจ้งความเลยว่ะ แจ้งความคุณยายทำร้ายเด็ก สองกุญแจ หากุญแจ ไป หากุญแจรออะไรล่ะ กุญแจ คุณยายหายไปไหนวะ แน่นอน ฉันจะวนกลับมา วนกลับมาที่เดิม ขอโทษถ้าติดลิขสิทธิ์ ยายมันโยนอะไรของมัน ฉันจะวนกลับไป วนกลับไปที่เดิม โอ้ย เหี้ย ยังดีนะตกลงมาด้านล่าง ยังดีนะผมตกลงมาด้านล่าง ตกขึ้นไปด้านบนมันจะเป็นยังไง แต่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 เต่า แต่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 เต่า แต่แต่เต่า แต่เต่า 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 บอกเลยว่าน่าจะเฮี้ยนน่าดู อู้หู ของเฮี้ยน ของที่เฮี้ยนมากเลย อื้อหือ ไม่โดนด้วย โอ๊ะ เนี่ย อัปรีย์มากเลย มันอัปรีย์เกินไป ข้ารับบ่ได้ อัปรีย์เกินไป มันช่างอัปรีย์ซะจริง ผมดูจีมากเลย กุญแจบ้านกู เออ ผมอยากถามหน่อย ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง ใครอยู่จังหวัดใกล้ๆ ผมบอกด้วย ผมอยู่บึงกาฬครับ ฉันจะวนกลับไป วนกลับไปที่ ไป ฉันจะ วนกลับมา วนกลับมาที่เดิม สวยกูด้วย แล้วผมอยากถามอย่างหนึ่ง ทุกคนอยู่ ป.ไหนกันแล้วบ้าง เม้นมาหน่อย เม้นใต้คอมเมนต์ได้เลย ใครอายุเท่าไหร่แล้ว เม้นมาบอกด้วย ผมอยากรู้ ผมไม่ใช่คนขี้เสือก แต่ผมอยากรู้ อัปรีย์จริง Yes sir. ผมจะเล่นตานี้แล้วปิดเลยนะทุกคน ผมจะเล่นตานี้แล้วจบคลิปเลยนะ แล้วแต่เลยใช่ไหม โอเค แตก ไว้โวยเซนาโม โอ้โห หลบท่ายากมากเลยครับคุณยาย หลบท่ายากมากเลยครับ อย่า อย่า อย่าทำผม ช่วยผมด้วยทุกคน ผมจมดิน แล้วคือแม่งมาจม รีเซ็ตเลย รีเซ็ตจากนั้นค่อยเข้าไปเล่นใหม่ ขนมอร่อย ผมไม่ได้ลื้อ ผมแค่ ฉันจะ กลับมา ไป นี่ ใครมันกล้าแหยมกับหนู หนูจะเอาปืนไล่ฆ่าแม่ง 3/3 แล้ว มึงมาดิ มึงอยู่ไหน วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากโดนบาเลต้ากู บาเลต้า วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู เดี๋ยวเรียงกันสามตัวแบบนี้ ทิ้งแบบติ๊กแต๊กโต๊ะ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่นะ คุณยาย เตือนอะไรอะ ไม่เห็นเลย โอ้ยเนาะ คุณยาย ผมเป็นคนดี ผมไม่ทำร้ายคุณยาย เปิดเลย กะจะเปิดไม่ให้เหลือเลยใช่ไหม ประจำหมู่บ้านนี้ อ้าว ทำเควสเสร็จก่อนทุกคน งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันทุกคน เพราะว่าอยากกินข้าวแล้ว